อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Lightroom นะครับผมนะ เรื่อง Post-crop vignetting Post-crop vignetting นั้นคือการที่ทำให้ภาพมันดูชัดมากขึ้นนะครับผมนะ มี5หัวข้ออย่างก็คือ อันแรกคือ amount amount คือการเพิ่มกรอบนะครับผมให้มันดูว่ามันจะให้ดูเป็นสีดำแต่เป็นสีขาวนะครับ จากการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนขวาดูนะเอาไปแล้วขวาแล้วครับไปแล้วครับนะครับผมเห็นไหมมันจะขาวนะมันจะขาวมันจะขาวแล้วครับผมนั้นผมเดี๋ยวผมลองเลื่อนซ้ายดูนะครับไปแล้วครับ มันจะดำไอตัวนี้นะครับผมว่ามันคือการตัวต้นแรกที่จะทำให้ตัวอื่นนั้นทำได้นะครับผม อันที่สองก็คือ mid point mid point ก็คือการทำให้ตรงกลางนั้นชัดมากขึ้นไปอีก แต่การที่เราปรับจากอันแรกเข้ามาแล้ว เราทำอันที่สองคือทำให้มันชัดมากขึ้นไปอีกก็คือ mid point เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนขวาดูนะครับผมนะ ไปแล้วครับขวาครับไปแล้วครับนะครับ มันจะดูไม่ค่อยชัด มันจะแบออกไปแบออกไปกว้างออกไป แต่ถ้าเราลองเลื่อนซ้ายดูนะครับผม มันจะทำให้ตรงกลางนั้นชัด เน้นมากขึ้นอีกนะครับผมนะผมจะลองเอาตรงกลางมาสวยนะครับนี่ครับ อันที่สามคือ roundness roundness คือการทำขอบมันดูเหลี่ยมหรือกลมนะครับผมจากการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเหมือนเดิมผมจะลองเลื่อนขวาดูนะครับผมนะไปแล้วครับ เห็นไหมครับ มันจะดูกลมกลมดิกเลย มันจะกลมนะครับผมเราจะลองเลื่อนซ้ายดูทีนึงนะ มันจะเหลี่ยม มันจะเป็นรูปเหลี่ยมๆนะครับ ผมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆต้องบอกเอานี้แล้วกันนะครับผมนะผมอันต่อมา feather feather การเหมือนกันทำให้ขอบมันดูคม หรือดูฟุ้ง เราลองเลื่อนซ้ายนะ เลื่อนซ้ายนะ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ มันจะคม มันจะเหมือนภาพมันจะถูกตัดออกมาแปะนะครับ มันจะคมมากเห็นไหมแล้วครับผม เราลองเลื่อนขวาดูนะ ไปแล้วครับ มันจะฟุ้ง มันจะรู้มันแบบ ไม่เหมือนเฟกเกินไปนะครับ ผม มันจะดูฟุ้งๆกรอบๆฟุ้งๆนะครับผมงั้นเราจะเอาขวาแล้วกันนะ อันสุดท้ายก็คือไฮไลท์ ไฮไลท์ในการทำให้ภาพมันดูเสมือนจริงขึ้น เหมือนการเพิ่มสีขาวไปในรูปภาพนะครับผม เดี๋ยวเราลองเพิ่มมานะครับ คุณจะสังเกตได้ตรงก้อนเมฆนะครับ เพราะว่ามันจะขาวขึ้น มันจะขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราปรับมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อันท้ายในไฮไลท์นะครับ มันใช้ได้เฉพาะกับกรอบที่เป็นสีดำเท่านั้นนะครับ ผมลองเพิ่มเรื่องข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ไฮไลท์มันจะหายไป เพราะว่าไอไฮไลท์เนี่ยมันคือการเพิ่มสีขาวเข้าไปในภาพ แต่การกรอบขาวนั้นมันขาวอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีผลอะไรมากมายนัก ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอ เชิญเพื่อนทั้ง3คนนะครับผมที่ ช่วยกันทำคลิปนี้ขึ้นมา ทำให้พวกเขา คลิปเราคงเกิดขึ้นมาไม่ได้หรอกครับผมเชิญนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ